สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการลัดเลาะรอบแก่น แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่วัดทุ่งเศรษฐีค่ะ วันนี้จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ นั่นก็คือเพื่อนสาวที่เดินทางลงมาจากกรุงเทพนะคะ จะเป็นใครเราไปดูเลยค่ะ เอ๊ะนางอยู่ไหนนะ นางอยู่ไหนนะ นางอยู่นี่หรือเปล่า เอ๊ะ เธออยู่ไหน เธออยู่ไหน เธออยู่ไหนนะ เธออยู่นี่หรือเปล่า อ้าว นั่นไงคะ แขกรับเชิญของเรา โจโจ้โรชาค่ะ เราตามมาดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โจโจ้โรชา Hi Say hi อ๋ออยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ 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 อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนค่ะ นี่ก็คือเพื่อนสาวของเรานะคะ โจโจ้โรชาค่ะ มาจากไหนเจ้า
มาจากเชียงใหม่เจ้า
เดินทางมากี่ชั่วโมงเจ้า
หนึ่งชั่วโมงเจ้าห่าตกมาเครื่องกับเจ้า
เอ่อ วันนี้อยากไปกินข้าวที่ไหนเจ้า
โอ้ยหิวมากเลยค่ะตอนนี้เพราะหิวข้าวมากๆอยากกินอาหารที่มันแซ่บๆได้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 ข่าวว่าอีสานอาหารขึ้นชื่อมาก
อ่าแต่ว่า เดี๋ยวเราจะพาไปกินนะคะ แต่ว่าตอนนี้ พี่จะพาเราขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชา
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะพี่น้องก็ลืมกับเจ้าเจ้า
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือวัดทุ่งเศรษฐีนะคะ อีน้องมายังไงเจ้า
พี่น้องก็นั่งเครื่องมากับเจ้าไกป้าจ่ายมาส่งแถวนี้กับเจ้าโอ้ลำแตกอะ
มาค่ะ มาค่ะ ไปค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างบนนะคะ ค่ะ ไปเลยค่ะเจ้าโรชา
ไปค่ะ
ค่ะเกิดวันไหนคะเกิดวันไหนคะ
คุณแม่ เอ่อหนูขอวันศุกร์เจ้า
วันศุกร์นะคะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ค่ะเดือนเรานะคะแล้วแต่คุณนะคะวันพุธนะคะค่ะ
หนูเกิดวันพุธค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วแต่ทำบุญนะคะ
ค่ะ แล้วแต่ทำบุญเหรอคะ
ค่ะ
พิธีกรลืมเอาตังมาค่ะท่านผู้ชม ขอยืมเงินของ เอ่อแขกรับเชิญ ผู้ที่มีหน้าตาสาวสวย
ได้ค่ะได้ค่ะนี่นะคะ
<laughs>
ต่อแขนค่ะต่อแขนค่ะ
ต่อต่อแขนค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ร่มยืมได้นะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณแม
อ๋อ ขอบคุณค่ะคุณแม่
อันนี้คือเราเกิดวันพุธนะคะของปุ้ยก็จะได้สี
นี่วันศุกร์ค่ะสีสีฟ้า
สีเขียว
วันพุธ
สีเขียวค่ะ
สีเขียววันศุกร์สีฟ้า
งั้นเราขึ้นไปเลยค่ะ
ไปกันค่ะ
อย่าลืมลงไปชมพระปริศนาธรรม
คุณแม่ค่ะร่มยืมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ยืมได้นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนกันเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างบนนะคะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะไป ไปค่ะไป สำรวมนะคะ ต้องสำรวมเราอยู่ในวัดเราต้องสำรวมค่ะ
มัน มันเดินเวียนเทียนเลยนะคะ
ค่ะ
มันเดินเวียนเทียนเลยนะคะ
ต้องเดินช้าๆค่ะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ
นี่มันจงกรมปะคะ
หรือเปล่าคะ <laughs> อะไรคะจงกรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบขอบคุณแขกรับเชิญมากนะคะ ที่วันนี้มามาถือร่มให้ดิฉัน
อืม
ซึ่งดิฉันมีความสุขมากในการทำงานวันนี้
แล้วก็ต้องทำบุญให้ด้วยเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะ ยืมเงินยี่สิบบาท ขอให้กลับคืนไปเป็นสองร้อยล้านนะคะ
แสดงว่าวันนี้มื้อเที่ยงของดิฉันจะต้องฟรีใช่ไหมคะคุณพี่
อ๋อ ถ้าจะอย่างยิ่งคือทางเราดูแลอยู่แล้วค่ะ ดูแลแขกรับเชิญอยู่แล้วค่ะ
ไปเลยค่ะท่านนั้นค่ะ
ไปค่ะไปค่ะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนของวัดทุ่งเศรษฐีแล้วนะคะ เราจะเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างใน เราต้องเดินจงกรมก่อนสามรอบแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะขอนะคะ
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคค่ะพี่ว่าสวยงามมากๆเลยค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ ดอกไม้วางตรงนี้ค่ะ ใช่ แล้ว เทียนเราก็จะเอาไปวางไว้ข้างบน ชีวิตเราจะได้มีแต่ความสว่างไสว มหาเจดีย์มีการออกแบบให้แฝงแนวคิดเรื่องภพภูมิในพุทธศาสนาไว้อย่างแยบยล ทั้งแฝงคำสอนและหลักปรัชญาทางพระพุทธศาสนา ไว้ตามองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม จิตรกรรม และเครื่องตกแต่งของมหาเจดีย์ อยู่โดยทั่วองค์เจดีย์ ให้ผู้มากราบไหว้บูชาสามารถเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไปอีกด้วยทางหนึ่ง วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมือง ถ้ามาจากบ้านไผ่ถนนมิตรภาพ ก่อนถึงตัวเมืองจะมีทางเลี่ยงเขียนว่าไปกาฬสินธุ์ก็เลี้ยวขึ้นสะพานไปตามลูกศร ไปอีกประมาณไม่กี่กิโลเมตร จะเห็นป้ายชี้เข้าวัดด้านซ้ายมือ วัดแห่งนี้มีทางเข้าสองทางเรียกว่าประตูหนึ่งกับประตูสอง ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะโจโจ้โรชาวันนี้อิ่มบุญหรือยังคะ
อิ่มบุญมากๆแล้วค่ะจนจะเรอแล้วค่ะตอนนี้แต่ว่าตอนนี้อิ่มหิวข้าวค่ะอิ่มบุญจนหิวข้าวไปแล้วค่ะตอนนี้ท้องร้องไปแล้วค่ะ
อิ่มบุญจนหิวข้าว
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปกินร้านข้าวที่ร้านอาหารอีสานร้านหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งขึ้นชื่อมากในจังหวัดขอนแก่น จะเป็นที่ไหน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาไป
เพราะว่าได้ยินข่าวว่าปลาร้าที่นี่แบบอืมโหน่งว่าสั่นมากค่ะได้ได้ได้
โหน่งค่ะโหน่งค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ร้านอาหารอีสานครัวโอมเพียงนะคะ โจโจโรชา
ค่ะ
ร้านอาหารอีสานแห่งนี้เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
จะมีเมนูหลากหลายเมนู ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาโจโจโรชา
ค่ะ
เข้าไปกิน
หอมมากค่ะตอนนี้
ค่ะหอมมากค่ะ ส้มตำ
ส้มตำค่ะ
ค่ะ ไก่ย่างไหมคะ
อะไรที่ขึ้นชื่อเอาหมดค่ะตอนนี้หิวมากๆเลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอาหารที่ทางรายการลัดร้อนรอบแก่นนะคะ ได้จัดไว้ให้โจโจโรชาโดยเฉพาะสำหรับแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์ของทางรายการค่ะ
อ่า
จะมีอะไรบ้าง ไปดูเลย
อันนี้อะไรคะ
อันนี้คือ ต้มยำพวงไข่ค่ะ
อืม
ต้องไก่นะคะ ไก่บ้าน
อืมไก่บ้านนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง อืมโอเคค่ะ
หอมไหมคะ
หอมมากค่ะตอนเนี้ย
หอมรสชาติดี
อืมจะเรียกค่ะตาลายแล้วค่ะตอนเนี้ย
ต้องชิมค่ะชิมก่อน ชิมก่อนก็ได้ค่ะชิมค่ะ
ใช่ไหมคะ
ชิมค่ะ
โอ้ยตาย ผมแป๊บนึง
รู้สึกว่าแขกรับเชิญของเราจะหิวมากนะคะ
อืม
ไม่ต้องเต้นนะคะ ไม่ต้องเต้นค่ะใจเย็นๆค่ะ
เอาล่ะ ต่อค่ะ
อันนี้คือแกงเห็ดเผาะค่ะ เป็นของขึ้นชื่อของร้าน
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ เห็ดเผาะนี่จริง
เอ่อ
ๆ แล้ว จริง ๆ แล้วเราจะกินได้แค่ตามฤดูกาลนะ แต่ว่าของทางร้านเขาจะมีวิธีที่เก็บรักษา
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บรักษายังไงแต่ที่แน่
อืม อืมค่ะ
ๆ ถ้าเรามาร้านเนี้ย เราจะได้กินตลอด
อืมคือมีตลอด
แกงเห็ดเผาะ มีตลอดค่ะใช่ค่ะ
ทั้งปี
มีตลอดทั้งปี แล้วก็อันนี้ก็คือแกงหวาย แกงหวายนี่มันจะออกรสชาติขมๆหน่อย
อืม
แต่ว่ามันก็จะพอดีกับฟักทองที่เรากินเข้าไปค่ะ
อ๋อค่ะอืมหน้าตาน่าทานมากๆเลย
ก็จะ อร่อย อันนี้คอหมูย่างค่ะ
อืม
คนอีสานก็ต้องกิน
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ปลารากกล้วย
ปลาราดกล้วย
รากกล้วยค่ะ
ราก
รากค่ะ รากกล้วย
นึกว่าเอากล้วยมาราดเนาะเป็น
เออ no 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 ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
นึกว่าเป็นวิปกล้วยราดปลาตองอืม
อันนี้ลาบปลาตอง แต่ไม่มีใบตองนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเขาใบตองแล้ว
ใบตองอยู่ข้างใน <chuckles> ต่อค่ะ
เอาใบตองออกแล้ว อันนี้หมูแดดเดียว
อาอันนี้น่าจะรู้จักนะคะ
ใช่ อันนี้ก็ลาบปลาค่ะ แต่อันนี้น่าจะเป็นปลากระพง
อันนี้ปลาอะไรครับ ปลากะพงอืมน่าทานมากเลย
ค่ะ จริง ๆแล้วทางร้านมีหลายเมนูมาก แต่ว่าที่เลือกมาวันนี้ก็คือ
อันนี้คือเป็น recommend ของร้านอืมค่ะ
เมนูหลักๆใช่เดี๋ยวส้มตำจะมีตามมานะคะ
อืม
เดี๋ยวโจโจโรชารอชิมส้มตำที่ปลาแดกโหน่งวสันต์
อืม
โหน่งวสันต์
นี่ก็ว่า
รับรองว่ากินแล้วต้องแบบ วสันต์นะคะ ต้องเป็นวสันต์นะคะโอเคค่ะ
อืมต้องลองค่ะค่ะได้ค่ะ
มาแล้วค่ะ ส้มตำโหน่งวสันต์ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจคำว่าโหน่งวสันต์นะคะ โหน่งวสันต์ ปลาร้าโหน่งอะค่ะ
นี่ค่ะ เอาเทเข้าปากได้ไหมคะ
วสันต์ ไม่ได้ค่ะ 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 ส้มตำปลาร้าโหน่งของขอนแก่น
ฮะ
ต้องร้านนี้นะคะ ครัวอมเพียง
ค่ะ
ชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ ชิม
ชิมไหนคะ
ชิมส้มตำค่ะ
อ๋อส้มตำนี้
เอา เอาแบบแซ่บๆอ่ะ ให้ผู้ชมทางบ้าน
ไหน
เขาอยากกินกับเราด้วย
ไงคะ
แซ่บเวอร์ค่ะ แซ่บเวอร์
อืม อืม
ปริ่มไหมคะ
กลิ่นมา
เสียงนะ ปริ่ม
อร่อยจริงๆอืม คุณพี่ลองชิมค่ะคุณพี่ลองชิมค่ะ
แขกรับเชิญของเราปริ่มค่ะ
อาจจะไหลค่ะ
ปริ่มกับส้มตำ
อยู่เชียงใหม่หายากมากค่ะอยู่เชียงใหม่หายากมาก
ส้มตำที่ทาง ทางรายการเราจัดให้เชียงใหม่หายาก เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้าหายากมาก
เชียงใหม่นี่ต้องร้านไหนเจ้า
โอ้ยเชียงใหม่จะขึ้นชื่อเรื่องข้าวซอยค่ะจะไม่ใช่เอ่อแบบส้มตำแบบนี้
อ๋อ ถ้าพี่จะไปเที่ยวเชียงใหม่
โอ้ยน้องยินดีต้อนรับเจ้า
ขอให้น้องโจ้ อ่ะเจ้าได้ค่ะกับเจ้า
ละอ่องเนี่ยเจ้าลำแต๊กา
ลำแตกะไปค่ะไปค่ะกินค่ะ
ไปค่ะ งั้นขออนุญาตเนาะ
ขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะ หรือคนทางบ้าน ให้ดิฉันสองคนเอ่อแซบก่อนนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เริ่ม
ค่อยมาคุยกันใหม่ ตอนนี้หิวค่ะหิว
ตาลายแบบว่าเร็ว
<laughs> คือหิว
ตาลาย ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเคนะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราสองคนก็ได้กินข้าวกันอิ่มแล้วนะคะแซ่บไหมคะน้องโจ้
อิ่มมากๆค่ะแซ่บมากๆค่ะแซ่บมากอุ๊ยรุนแรงไปเหรอคะ
มันรุนแรงไหมคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านจะตกใจคือพี่
แต่ว่าตอนนี้
ตัวพี่ยังตกใจเลยนะ
ตอนนี้
อ่าโอเค
น้องอยากได้อะไรที่แบบหวานๆแบบอ่าบรรยากาศดีๆบอสซัมบอสซัมแบบ อ
โอเคืค่ะ
ม
เดี๋ยวพี่ปุ้ยจัดให้น้องชา
เจ็ดให้ได้ใช่ไหมคะน้องน้องมาไกลขนาดนี้ไม่จัดก็
ได้ค่ะแต่จะเป็นที่ไหน เดี๋ยวพี่จะพาไปอีกทีนะ
เป็นเซอร์ไพรส์เหรอคะ
เป็นสะพายค่ะ
อืมเดี๋ยวอยากเจอแซ่บมาก
อยากจะแซ่บมาก รับรองว่าน้องชาและคุณผู้ชมทางบ้าน จะชอบ
อืมความลับมากๆตื่นเริ่มตื่นเต้นแล้วนะคะตอนเนี้ย
แน่นอนค่ะ งั้น เราไปกันเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ฮะอะไรเนี่ย
คืออะไรคะ
มีแต่ทุ่งนาไหนบอกว่าจะพามาทานกาแฟ
เนี่ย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 ทีเด็ดอยู่ตรงเนี้ย ถึงแล้ว นี่แหละค่ะร้านกาแฟ
ถึงไหน
นี่แหละค่ะร้านกาแฟ
ถึงทุ่งนา
ใช่ค่ะร้านกาแฟกลางทุ่งนา
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
บ้า
จริงค่ะ ต้องเข้าไปดูข้างในนะคะ ต้องเข้าไปดูข้างใน อ่า ตามมาตามมา ตามมานะคะ อันนี้คือชื่อร้านกาแฟกะขม ซึ่ง
เก๋จัง
เก๋มาก
ถ้าเป็น
ไม่เหมือนใครในขอนแก่นใช่ค่ะ
อ๋อ อุ๊ยเป็นทุ่งนานางเก๋เนาะ
<laughs> คุณผู้ชมคะ รู้สึกว่าโจโจ้โรชาจะมีความสุขกับการได้เห็นร้านกาแฟแบบนี้มาก
happy จริง
<laughs>
happy กับร้านกาแฟแบบนี้อ่ะ
ดูความสุขนะคะ ความสุขของนาง ร้านกาแฟกะขมเนี่ยจะตั้งอยู่ในมข
เก๋ เก๋
ซึ่งคุณผู้ชมบางท่านก็ยังไม่รู้ว่ามีร้านกาแฟแบบนี้ในขอนแก่น แต่รายละเอียดยังไงมาแบบไหน เดี๋ยวจะบอกไว้หลังรายการ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตให้นางชมทัศนียภาพของทุ่งนา
เก๋จริงๆเก๋จริง
ก่อนแล้วก็คือเชียงใหม่อาจจะไม่มี นางก็เลยรู้สึกตื่นเต้นเป็นธรรมดา
คือคือคือความรู้สึกที่ว่า มันเป็นทุ่งทุ่งนาเนาะแล้วมันก็ผสมผสานแบบที่แบบเอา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 ร้านกาแฟเข้ามาแล้วมันแบบ
ใช่ค่ะใช่ ลูกทุ่ง ใช่ ลูกทุ่ง
คือคือไม่ได้ถ่ายบรรยากาศแบบ country country มันโอเคมากๆมันโอเคมากๆโอ้ยมีเตาปิ้งแคมปิ้งเลิศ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 ชอบค่ะ
ใช่มันผสมผสานได้ลงตัว อ่าโอเคโอเคโอเค คือตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งก่อน เชิญค่ะ เชิญค่ะ นั่งค่ะ นั่งค่ะ นั่งนั่งค่ะ
โอ้ย happy มาก
นั่งค่ะ ค่ะ นั่ง แล้วก็
เราควรจะสั่งอาหารเครื่องดื่มนะคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่มีเครื่องดื่ม
ที่นี่อะไรขึ้นชื่อคะเจ๊
ขนมหวาน เยอะแยะมากมาย
อืม
ตอนนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมสั่งอาหารก่อนแป๊บหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอาหารที่เราสั่งไป เครื่องดื่มของหวานอะไรเงี้ย มีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวมาเรามาชมกัน โอเคค่ะ
ได้ข่าวว่าที่ร้านนี้เป็นเอ่อเอ่อเย็นเหล้าเช้ากาแฟ
ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นแต่ไม่ขายเหล้าให้เด็กอายุต่ำกว่า
อืมเก๋เก๋เก๋ happy
สิบแปดนะ
อืมแน่นอนค่ะ
โอเค ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ขอสั่งกาแฟก่อนนะ โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะกะขม ร้านกาแฟชิลๆ บรรยากาศท้องทุ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีร้านแบบนี้ในขอนแก่น กับร้านกะขม ดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟและเมนูอาหารไปพร้อมกับบรรยากาศของท้องนา พูดถึงบรรยากาศภายในร้าน ปุ้ยชอบมากเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะเหมือนได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาและธรรมชาติ บวกกับการตกแต่งร้านให้นั่งชิล กินบรรยากาศแบบ outdoor เรียกได้ว่าถ้าวันไหนอากาศดีๆ แดดไม่ร้อนจนเกินไป จัดว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะจะมานั่งชิลมากๆ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟไปพร้อมกับการดื่มด่ำธรรมชาติ ก็ไม่ควรพลาดที่จะแวะร้านกะขมให้ได้เลยนะคะ เพราะนอกจากจะมีร้านกาแฟแล้ว เรื่องของอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ ของร้านที่เรายังมีให้บริการหลากหลาย เรียกได้ว่าครบทั้งเรื่องอาหาร ของหวาน เครื่องดื่ม และของทานเล่นกันเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
เออ
<laughs>
อืมเลิศค่ะสมูทตี้แบบที่เปรี้ยวแบบ
รู้ รู้สึกว่า
กีวีโร่
คุณจะทำให้พิธีกรตกใจ บ่อยมากวันนี้
<laughs> ขอโทษค่ะ
<laughs> คืออร่อย
อร่อยแบบอืมชุ่มปอด
รสชาติดี ค่ะ
happy
รู้ไหมคะเมนูนี้
เมนูนี้อะไรคะ
กีวีสมูทตี้ปั่นค่ะ
อ๋อไม่น่าคือมัน
เป็นเมนูขึ้นชื่อของร้าน
คือมันเป็นรสกลมกล่อมแล้วแบบเปรี้ยวจนมันแบบต้องแบบเอออะไรขนาดนั้น
อ๋อ
มันต้อง อืม
ใช้ได้ไหมคะ
อืม
บรรยากาศ
โอเคค่ะ ชอบมากๆ happy มากถูกใจค่ะ
ถูกใจไหมคะโจโจ้โรชา ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านกะขม ซึ่งเมนูที่เราสองคนสั่งมาทานนะคะ ก็คือเครื่องดื่มก็คือกีวีสมูทตี้ปั่นแล้วก็โกโก้เย็น
อืมเป็น recommend ของร้านนี้
ซึ่งรสชาติก็โอเคมาก แล้วก็ขนมก็จะมีเครปเค้กข้างใน
อือฮึ อืม ใช่ค่ะ
เอ่อเป็นกล้วยหอม
ค่ะ ๆ ๆ
กล้วยหอมโจโจ้ลองรสชาติลองชิมดูว่า
อืม น่าทานมากๆอร่อยมาก
ว่ามันเป็นยังไง ข้างในก็จะเป็นแบบ
ๆ ค่ะอ้าว
ยังค่ะยังค่ะยัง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 ไม่ได้ชิมค่ะยังไม่ได้ชิม
เหรอ แหมก็แค่สับแล้ว แล้วกลิ่นมันก็อืมตลบอบอวนน่ะค่ะ
อ๋อกลิ่นมันขึ้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แป้งมันจะนุ่มนะคะ
แป้งนุ้ม นุ่มอ๋อนุ่ม
นุ่มค่ะ ไม่ใช่นุ่ม
โอเค ๆ ๆ อื้อฮือ
ต้องแบบ
อืม
ขอแบบแซ่บจนคุณผู้ชมต้องอยากมาลองนะ
ตาลายแล้วค่ะตาลายแล้วค่ะ
โอเค
ตา
<laughs>
อืม
ยั่วไหม
ลำแต๊เจ้า ลำกะด้อเจ้า
ถ้าถ้าอีสานก็แซ่บอีหลี
อืม ๆๆ ๆ ๆๆ
อืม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 
ๆ ๆ ๆ พูดต่อค่ะพูดต่อ
โอเคก็ <laughs> อ่ะยกให้เลย
ต่อไปอะไรคะ
ยกให้เลย ยกให้เลย
อืมขอบคุณค่ะ ไม่ยกก็ต้องเอาแล้วค่ะตอนนี้ เพราะมันอร่อยจริง
ใช่ไหมคะ
ๆ มัน แป้งมันนุ่มค่ะ มัน
เมนูนี้ก็คือเครปเค้กแต่ว่าเป็นไม่ไม่ใช่ชาเขียวนะ
อืม
เพราะมันเป็นสีส้ม
อืม ๆ ๆค่ะ
สีส้มคือชาอะไร
ชาส้ม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ มันเป็นชาไทย
อ้าว เหรอ
<laughs> มันเป็นชาไทยค่ะชาไทย
อืม นึกว่าชาส้ม
ชาไทยไม่ใช่ชา
อ๋อไม่มี ไม่มีเนาะ ไม่มี
no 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 ชาชาส้ม
อ๋อนั่นนะคะ
มันต้องราดด้วยนะ ถ้าถ้าไม่ราดมันจะแบบ
อืม เหมือนน้ำสับปะรดเลยนะคะ
ไม่ค่อยได้รสชาติไม่ใช่น้ำสับปะรดค่ะ
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่น้ำสับปะรด น้ำส้มค่ะน้ำส้ม
อ๋อน้ำส้มน้ำส้ม
น้ำส้มสายชู ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
อื
อื
ม
ม
เปียกมาก ๆ เลย
อะไรเปียกคะ
อื้อฮือ ขนมปังเปียก
<laughs> เหงื่อเหรอคะ เหงื่อ
ค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะไป
อันนี้คือจะให้ดิฉันชิมใช่ไหมคะ?
ชิมใช่ให้ชิมเพราะว่าดิฉันก็มากินบ่อย
บ่อยแล้ว อือฮึ
ใช่ค่ะ ต้องให้
อืม
อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
อ้าว
อีกนิดนึง ได้อีกนิดนึง
มันเป็นแบบ กินแล้วมันต้องแบบ
ต้องบอกผู้ชมทางบ้านว่า
อืม ต้อง blossom blossom ด้วยกับบรรยากาศแบบเนี้ยใช่ค่ะ
บอซัมบอซัม
มัน มัน happy อา
บอซัม
ต่อค่ะ
ถ้าถ้าซ้ำซ้ำยังไงคะ
โอ้ แต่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 อันนี้อร่อยนะคะ
อยากให้โจโจ้โรชาพูดว่าซ้ำ
ซ้ำยังไงอะคะซ้ำ
ซ้ำแปลว่าอะไร
แปลว่า สาม หรือเปล่าคะอา
กินกิน <laughs> กินอีกกินอีกกินอีก
ซ้ำ อืม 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 ขออนุญาตค่ะ
ได้ได้ไหมได้ไหม
มันอร่อยจริง ๆมันอร่อยจริง ๆ อืม
ส่วนเมนูนี้ก็เป็นเครปเค้กเหมือนกัน
แตงโม
โอ้ใช่ โอ้ไม่ใช่
<chuckles>
ไม่ใช่แตงโม สีรุ้งค่ะ สีรุ้ง
อืม อันนี้ก็จะเป็น
มาพร้อมกับความสดใส
อ๋อ อันนี้เป็นเค้กเกย์ ว่าเป็นสีรุ้ง <chuckles> อันนี้เป็น
<laughs>
<chuckles> เค้กเพศที่สาม
ประเภทที่สามถูกใช่ค่ะเปลี่ยนชื่อเมนูให้ทางร้านเลยไหม
ต้องสั่งอืมๆ ๆ ๆ อืม ได้ค่ะ
จะได้เรียกเจ้าของร้าน
อ๋อ เหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าจะได้เรียกเจ้าของร้านมา
อืม
โชว์หน่อยโชว์
เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านหน่อย ว่าน่ากินขนาดไหน
อืมเก๋มาก ๆ เลย
อ่า
อืม
อ่าชิมเลย ชิมเลย คือสามเมนูเนี้ย
อืม
พี่จัดมาให้น้องชาติโดยเฉพาะ
อืม เพราะว่าเป็นขึ้นชื่อของร้านนี้ว่างั้น
ใช่ค่ะ
อืม
จะได้ไปไหนก็จะได้นึกถึงจังหวัดขอนแก่น
อือๆ ๆ ๆ
ว่ามีร้านกาแฟเก๋
อือฮึ
ๆอร่อยไหม ร้านกาแฟเก๋
มีความเปรี้ยวของ
กาแฟอร่อย
อืมๆ
บรรยากาศดี
ๆ ๆ ๆ ๆ
หาที่ไหนไม่ได้นะ
อือ ๆๆอืม
หาต้องที่นี่ ที่ขอนแก่น
ค่ะ
ถ้าอยากกินกาแฟแบบนี้กับบรรยากาศแบบนี้
ค่ะ อือ ๆ ๆๆไปค่ะ
โม จัดเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ อย่าดูดเยอะค่ะมันจะเย็นคอ หลั่นล้าหลั่นล้าหลั่นล้า
มันก็แบบว่าเป็นแบบ อืม
เป็นไงคะวันนี้สำหรับทริปเที่ยวจังหวัดขอนแก่น
โอ้ happy มาก ๆค่ะ happy มาก
โอเคไหม
ๆ มันดู unseen มันดูครบ มันดูครบมาก ๆ คือได้ไปวัด ได้กินอาหาร อาหารท้องถิ่น แล้วก็ได้มาแบบ
อ่า
ร้านกาแฟที่มันหาจากที่ไหนไม่ได้ ไม่ได้จริง ๆ เพราะว่า คือ คือ good idea ค่ะ คือแบบว่า อ้าว คิดได้ไงที่ต้องมา มา มาตั้งร้านกาแฟที่ตรงทุ่งนา
อ่า
มันก็จะเก๋แบบให้คนแบบว่าถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะ อืม ตรงเนี้ยเก๋ๆๆขายไอเดีย
มันเป็นจุดขายของร้าน ซึ่งร้านกาแฟทั่วไปก็จะเป็นร้านธรรมดา แต่งเก๋ๆ
อือฮึ
แต่มันยังไม่มีร้านกาแฟที่แบบอยู่กลางทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
อยู่กลางอันไหนอีกคะต่อไป
ไม่มีกลางไหนแล้วค่ะ กลางสนามกีฬาไหมคะ
<chuckles>
ต่อไปจะพาไปสนามกีฬา
ค่ะ วันนี้ครบมาก
ไปนั่งกินกาแฟที่สนามกีฬานะ
ๆ วัน วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยจริง ๆ กับรายการนะคะ
ค่ะ
ที่พา
ค่ะ
ที่พา อ่า เด็กตุ๊ดตัวเล็ก ๆ นะคะ มาเที่ยวขอนแก่น ซึ่ง happy มาก ๆ จุดนี้
ค่ะ แล้วเราสองคน
ค่ะ
วันนี้ก็
ไม่กลับ
อ๋อ ยัง
ไม่ก็หนูจะอยู่นี่
กลับไม่ได้ไม่กลับ
หนูจะอยู่นี่
ต้องกลับต้องกลับอ่า
อ้าวเหรอคะ <chuckles>
ต้องกลับ วันนี้เราสองคนก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับทริปวันนี้กับรายการลัดเลาะรอบแก่นนะคะ โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่ จะพาไปที่ไหนบ้างก็ติดตามกันไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ก็อย่าพึ่งสิคะ
บ๊ายบายค่ะ
อย่าพึ่งไป ยังไม่ได้ขอบคุณเลย
อ้าว เหรอ
วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องโจ้นะคะ โจโจ้โรชาที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของร้าน
ค่ะ ยินดีมาก ๆ
แล้วก็ขอบคุณร้านกะขมที่อ่าให้เราได้มาดื่มกาแฟ ดื่มเครื่องดื่มที่รสชาติดีๆและดื่มด่ำบรรยากาศ
และดื่มบรรยากาศเนาะ โอเคมาก ๆแฮปป
อืมที่
ี
อ่าดีๆแบบนี้นะคะ ขอขอบคุณร้านกะขม แล้วก็ขอบคุณโจโจ้โรชาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ